เปิดชีวิตรักสุดช้ำ หนุ่มอนุวัฒน์โดนแฟนนอกใจ แอบไปมีอะไรกับแฟนเก่า หลักฐานมัดค่ะ เปิดชีวิตรักสุดช้ำ หนุ่มอนุวัฒน์เป็นแฟนข่าวที่ต้องทำใจ แฟนโดนนอกใจ แอบไปมีอะไรกับแฟนเก่า คุยนัดกันที่ไหนก็หยิบมือถือถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน เป็นอีกคนข่าวคุณภาพค่ะคร่ำหวอดในวงการข่าวมาอย่างยาวนานสำหรับหนุ่มอนุวัฒน์เฟื่องทองแดง นักข่าวมากประสบการณ์แต่เราอาจไม่ได้รู้เรื่องราวชีวิต และความรักของเขาจึงเป็นโอกาสที่ดีที่หนุ่มอนุวัฒน์มาเป็นแขกรับเชิญในรายการพิเศษ Club Friday Show ที่ผลิตโดยเช้ง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ซึ่งงานนี้เองหนุ่มอนุวัฒน์ก็ได้เปิดใจเรื่องราวในชีวิตมุมมองความรักที่ได้เจอมาค่ะ พร้อมเปิดใจเคลียร์ประเด็นดราม่าเนรคุณย้ายช่อง และประสบการณ์การทำงานหนักจนเสี่ยงตาย จริงไหมเป็นคนที่เกลียดอาชีพนักข่าว ไม่ได้อยากเป็นนักข่าวค่ะ เพราะดูจากสภาพตอนนั้นไม่เสพก็ค้า มีหนึ่งที่เราทำเข้าไปลา เขาเป็นเสียงซีเรียสสมาคมแต่หน้ายิ้มนะ บอกว่าอย่าออกทีวีนะ ซึ่งในเรื่องของความรักอนุวัฒน์จัดให้หรือไม่อนุวัฒน์บอกว่าไม่ค่อยจัดครับดำแดดไทยบ้าน ไม่เสพก็ค้าแบบนี้ใครจะเอา ตายแล้วกับการเป็นแยมเพื่อนกันจนคนถามว่าครูจินหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ หันมามองหน้ากันตั้งแต่วันแรกที่เห็นกางเกงในเธอ ผมคิดกับแยมก็ไม่ได้เป็นแฟนกันหรอกเชื่อเถอะ พอเราไม่มีเวลาไม่เคยมีโอกาส ก็เคยมีโดนนอกใจบ้าง เป็นประจำเป็นแฟนนักข่าวคือต้องทำใจ เพราะนักข่าวในช่างสังเกตด้วยความที่เราอยากจับอะไรบางอย่างในความรู้สึกของเรา ที่เราจับได้ เขาไปนอนเราก็หยิบโทรศัพท์มือถือเข้าไปในห้องน้ำ สิ่งที่เจอคือเขาแอบไปมีอะไรกับคนนี้แอบไม่มีอะไรกับแฟนเก่า คุยนัดกันที่ไหนเราก็หยิบโทรศัพท์มือถือเราถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานเพื่อที่จะบอกเขาว่าเราจับได้และทุกคนวันนี้ก็รู้หมดค่ะ แต่ในขณะที่เราไม่มีเวลาให้เขา แต่เมื่อไหร่ที่ตามที่เรานั้นมีเวลาปั๊บ เขาต้องอยู่ตรงนั้นก็ใช่ค่ะ เห็นบอกว่าดูแลเขาดีมาก พูดง่ายๆแทบจะบอกว่าป้อนข้าวเข้าปากตอนนอนแล้วจริงๆครับกลับไปก็จะมีแตงโมแกะสลักอยู่ลูกหนึ่งนั่นเองค่ะ ซึ่งมีได้ถามว่าทำงานหนักเคยมีถึงขั้นน็อกกลางกองถ่ายไหม ตอนทำข่าวก็มีครับ อย่างไปสึนามิแล้วสึนามิก็มีคนเสียชีวิตเยอะ และพอไปอยู่ได้พักหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเจ็บน้องชาย คือหนึ่งเหงื่อแตกทั้งตัว แล้วก็น้องน้อยเหมือนโดนสายไฟช็อต โทรไปหาที่ ไอ ที วี บอกขอจองโรงพยาบาลแอดมิดเดี๋ยวจะนั่งเครื่องบินไป ซี หนึ่งสามศูนย์ ไปค่ะ พอถึงโรงพยาบาล ทางโรงพยาบาลแจ้งว่าน้ำเหลืองตรงนี้อักเสบขั้นรุนแรง มาจากที่เราเป็นแผลแล้วแผลที่เท้าแล้วก็เดินผ่านผู้ที่เสียชีวิต เลยได้รับเชื้อจากฐานด้านล่างขึ้นมาด้านบน เราก็ถามว่าแบบนี้ทำได้อย่างไรครับ เขาก็บอกว่าคุณอนุวัฒน์มาช้าเกินไป ติดตามเรื่องราวเต็มๆของหนุ่มอนุวัฒน์ในรายการ Club Friday Show เสาร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายนเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาทางช่องวันสามสิบเอ็ดค่ะ